ข่าวแรกสุขภาพก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าบางคนบอกวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นช่วงเปลี่ยนอีกช่วงหนึ่งของชีวิตเลย น้องปันปันสุทัตตาคุณกวินภพกลายเป็นว่าตื่นมาเจอว่าตัวเองป่วยค่ะ เป็นโรคหน้าเบี้ยวไปครึ่งซีกตกใจสิ ไม่รู้จะทำยังไง คราวนี้ต้องรักษาต่อนะคะ รวมไปถึงเรื่องเยียวยาหัวใจที่เธอบอกว่ายังไงต้องทำตามฝันให้ได้ นั่นก็คือการเป็นจิตอาสา ก่อนหน้านี้มีไปสอนภาษาอังกฤษให้กับสามเณรมาแล้วด้วย แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ต่อไปอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นในวัย ยี่สิบห้า ปียังสู้แน่นอนค่ะ หลังจากโควิด สิบเก้า นักแสดงสาวปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์ก็ออกงานอีเวนต์ให้สื่อได้เจอตัวอยู่บ่อยๆนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนสะดุดตาเมื่อเห็นนักแสดงสาวก็คือรูปร่างค่ะ สวยขึ้น fit and firm ขึ้นอีกนะคะ เจ้าตัวบอกว่ากว่า สาม ปีที่มีโควิดค่ะ ตัวเองก็ลงทุนเปลี่ยนบ้านให้เป็นฟิตเนสส่วนตัวไปเลย ใช้เวลาออกกำลังกายมากกว่าครึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะ เลยทำให้รูปร่างดีแบบนี้ละค่ะ ก็คือเป๊ะมากนะคะ ทุกอย่างเหมือนจะดีแต่ก็ไม่คิดว่าเมื่อ สอง เดือนก่อนค่ะ ต้องเจอกับปัญหาสุขภาพอย่างหนักเลย กระทบงานกองละครเขาอย่างจังนะคะ ที่ต้องเลื่อนออกไปก่อนเป็นเดือนๆ เพราะจู่ๆก็พูดไม่ชัดขึ้นมา ปากด้านขวาขยับไม่ได้ค่ะ ต้องรีบไปหาคุณหมอเลย บอกว่าตัวเองเป็นโรคเบลล์พัลซี่นะคะ หรือว่าโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีก อันนี้เราคุ้นจากจัสตินบีเบอร์เนาะ ซึ่งช่วงแรกที่เป็นก็คือรุนแรงมาก จนสาวปันปันไม่กล้าลงรูปอัปเดตในอินสตาแกรมส่วนตัว แล้วก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะรักษาไม่หายนะคะ ไปฟังเธอหน่อยค่ะ
มันเป็นโรคยังไง
เบลล์พัลซี่ที่จัสตินบีเบอร์เป็นอะเห็นปะคะที่ที่ปลายประสาทอักเสบแล้วหน้ามันขยับไม่ได้ แล้วหนูเป็นเมื่อประมาณสองสองเดือนกว่าที่แล้วนี่ก็ยังไม่ได้หายดีเลย
มันเป็นซีกเหรอปันหรือไง
แต่ แต่ว่าเป็นแบบไม่ full on Bell อะค่ะ เป็นแบบแค่ครึ่งล่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพูดแล้วหน้ามันแบบ
อ่า อ๋อ
ขยับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ตรงไหนบริเวณไหน
เป็นเป็นเป็นช่วงขวาข้างล่างค่ะครึ่งล่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับมันขยับไม่ค่อยได้เลยคือจริง ๆ มันเป็นเหมือนกับเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่คนติดแล้วเหมือนเราอาจจะมียีนตัวหนึ่งที่ที่รับเชื้อไวรัสหนูกลับมาจากอเมริกาปุ๊บ
อืม อืม
เป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นยีนที่เรารับมันเป็นไวรัสที่เป็นเป็นเชื้อที่ทุกคนเหมือนกับเจอปุ๊บมันอาจจะเกิดขึ้นมาได้
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดร่างกายอ่อนแอมากๆก็อาจจะ erupt ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สาวปันปันรู้ค่ะว่าโรคนี้ค่อนข้างต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำ โดยเฉพาะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป งานจิตอาสาค่ะที่อยากสานต่อ หลังสอนภาษาอังกฤษให้กับสามเณรเมื่อ สอง ปีก่อนประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ เพราะสามเณรที่ผ่านการสอนได้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เธอก็ปลื้มไม่น้อยนะคะ บอกว่าอาจจะไม่ใช่เพราะเธอสอนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็รู้สึกภูมิใจจริงๆล่ะค่ะ
ภาคภูมิใจเขาบอกพระพระก็พระก็ feedback มานะคะว่าหลังไปสอนน้องเนนก็ดูตั้งใจเรียนมากขึ้นคือหนูอ่ะไม่ได้เก่งขนาดที่จะไปสอนภาษาอังกฤษอะไรน้องเนนหรอกแต่ว่าเวลาหนูไปหนูก็จะบอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญนะคะ เวลาที่เราจะสื่อสารกับต่างชาติหรือสื่อสารกับใครในอนาคตมันต้องใช้เรียนไว้ก็ดีพอน้องเนนก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้แล้วพูดภาษาไทยหรือประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็จะไปหลักๆว่าสำคัญนะคะแล้วน้องก็เหมือนฟังอาจารย์มากขึ้นฟังครูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้สาวปันปันก็ช่วยเรื่องน้ำท่วมในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ แม้ว่าไม่ได้เข้าไปลุยถึงที่โดยตรง แต่มีการโอนเงินสมทบช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ อาจไม่มาก เพราะเธอบอกว่าอันนี้เป็นเงินส่วนตัวหนูเองนะคะ แต่ทำแล้วก็บอกว่ารู้สึกสบายใจค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้ทำงานจิตอาสาหลายอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมีเรื่องโรคที่เป็นกังวลแต่เข้าใจว่าต้องใช้เวลาในการรักษา
อืม
อย่างของคุณจัสตินบีเบอร์เนี่ยบอกเลยว่าพอเป็นปุ๊บขอยุติการทำงานและรีบไปรักษาตัว
ครับ
อันนี้มันต้องรีบรักษาจริงๆ และอาการดีขึ้นนะคะ ส่วนน้องปันปันนี้ก็คือรักษาเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ต้องดูว่าเอ๊ะอาการจะดีขึ้นยังไงบ้าง แต่เมื่อกี้น้องก็โอเคนะ
โอเคขึ้นนะฮะสำหรับปันปันนี่อย่างปันปันในวัย
อ่า ค่ะ
ยี่สิบห้า ยังมีปัญหาสุขภาพนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นนักแสดงหรือศิลปินรุ่นใหญ่หลายคนก็เจอปัญหาไม่ต่างกัน